ของท่านรายการสามพร
จอมยุทธอยู่บนฐานในงาน
หาบวกหาลบหาเด้อท่านเด้อ
บ้านคุ้ม ตำบลคูเมือง
นะเพราะว่าทางพอได้ได้ฝากท่านพันแล้วแจ้งแล้ว
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัด ยโสธร จอมยุทธ
เดี๋ยวไปพอกันเดียวเดียวจะเอาขึ้นดอกเฮ็ดให้มันคือๆกว่านี้ก่อน
สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบ
นะเป็นตัวอย่าง จอมยุทธ
ทีมงานจอมยุทธราคาทาง ขวดสองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่
จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกบ้า
จอมยุทธจากเขาเหลียงซาน
ที่นี่เลย
พ่อพอเห็นเขาขี้ฝ่ารอคำตอบสุดท้าย จอมยุทธอยู่บนละฟ้าอยู่
หกสิบผ่าน ชัดเจนแล้วรับ เปิ้ล
ปึ้ง
นะ
จอมยุทธ
สามร้อยแปดสิบสอง
สามร้อยแปดสิบสาม จอมยุทธ
ครับ
เนื้อป่าอยู่บนฐาน
เหนือฟ้าหรือว่าอ้วนแม่สอด เหนือฟ้าหรือว่าอ้วนแม่สอดเป็นบังไฟบังที่สามครับ เหนือฟ้า
เนื้อป่าบวกอ้วนแม่สอด
ไฟสะอาดลั่นไฟบิน
สามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ
จงสุขดี
สาม สองหนึ่งไป
ระวังระวังระวัง อ่ะ โอ้ยอ้วนเอ้ย เกือบแม่นพี่น้องไปวุ่นวายตัวนี้ระวังเด้อหัวมันเด้อ ตาลงพี่ลง มึงพอถึงกูเหยียบ พี่ลง ตาลง หยุดพอหยุด ไอ้ห่า มึงหยุดเลยระวังคุณ ระวังคุณ มึง กูจะ มึงไปเหยียบหัวมึง หยุดเดี๋ยวนี้ มึงเห็นแล้วบอกของไปผม หยุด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 พอพอพอลูกพอ สุรัตยันเตสีหงสุรัตยันเตสีหงสีหงสีหงเพียง พ่อแล้วลูกพ่อพ่อพ่อเพียง เพียงพอแล้วลูกพ่อพ่อพ่อ อ่ะ อ่ะมาเก็บจากมันเถอะ
วันแม่สอด
มาเก็บจากมัน
วันแม่สอดเหนือฟ้าแตกท่าฐาน
ครับปลอดภัยปลอดภัย กับทาง ทีมงานบวชแม่สอดเอาเอามีดไปสับลงละเอามีดไปสับลงท่านเวลาละไหมเออ
หนุ่มถาดน้อยอยู่บนฐาน
กับน้องเส้นมันแท้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจบนะครับ เดี๋ยวต้องก่อนนุ่มพาดน้อย
หนุ่มถาดน้อยราคา
จงโชคดี
เพียงยี่
สามสองหนึ่งไป
ลม นิดนิด
ลมเข้าที่ฟ้า
บ่นางฐาน
บ่เห็นไฟบ่นั่งฐานออก
บั้งไฟแสนนี่บ่นางฐานก็ยากไปฐานก็ยาก
อ้อมัน
ครับ เลขยี่สิบก็
หนุ่มถาดน้อย
สบาย สบายมาก
อ่ะ ทาง กะทิน้องกระทะที่หมงที่เหมง อ่าบังไฟบางนี้พอได้ออกเวลาจะได้ห้าร้อย
หนุ่มถาดน้อยสามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ
ครับผม
ครับขอด้วย ตามลงมา ปั๊บ สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
รับประทานหน่วยสุขห้าร้อย
หนุ่มถาดน้อย
เอาไปซะ
หงเหินอยู่บนฐาน
กำนันบังไฟแสนจากตำบลสังปีอำเภอราศีสไล
หงเหิน เลขกำกับสองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบ
ในนาม หงเหิน ฝาโกง ผู้ จัดให้ลูกหลานนำมานะขอที่นั่นจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป กลับไปบ่เขาร้อนปัญญาหนึ่งสองสามไป เออเขาแล้ว อ่าพ่อปูหวย เบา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 เงินลูกเงินเงินลูกเงินเงินลูกเงินเงิน
ต้อมครับต้อมครับ
เอ้ยงามครับ เฮ็ดให้จักบังเด้อเสียมาฝากเทพปากเก่าเก่า
ที่รี่เลย
กันสิขึ้นงามแบบนี้ กับขึ้นงามนะครับเป็นบั้งไฟที่ขึ้นงาม คล่อง เดินทางเยี่ยม
ที่รี่กองที่ฟ้า เห็นทำกัน
มันก็รู้ออกมาพร้อมกันนี่แหละ
หงเหินอยู่บนนังป่า
ยี่สิบกว่าพันแล้ว
กับเบิ้งเลขหาสิบหานางโอ้ยโอ้ยโอ้ยหางหางหาง
หางหาง
อ่ะโอ้ยหาง
นี่เพิ่น เพิ่นเพิ่นอากซากอยู่เพิ่นว่าเอาแต่หัวมึงสิขาดแล้วกันผ่านแล้วเพิ่นว่า
หงเหิน
เออ
อืม
อยู่บนนังป่า
หันหลังให้พร้อม
กับยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับคอยเคลื่อนคอยลดระดับ ตามลงมา ตึง สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบหงเหิน
วันในฝันฟังจันเพชรโนนสูงนุ่มเมืองศรีนะครับ
นครดงบังยุคใหม่อยู่บนฐาน
หลาย
นครดงบังยงใหม่เลขกำกับ
ขอเงิน จงบังยุคใหม่
สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสามสิบ
จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ไปไปไปจะไปตึงตึงแล้ว
โอ้ยเสียแล้วล่ำดาบ
แบะเอ้ยลำดาบยอดเด้อล่ะเอ้ย สองร้อยสามสิบสาม
นครดงบังยุคใหม่ สองร้อยสามสิบสาม นครดงบังยุคใหม่สองร้อยสามสิบสาม
ถ้าตัวเลขตกลงกันบ่ได้ก็ยังหนี
นครผักขะอยู่บนฐาน
นี่คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ แต่เพียงว่าแต่ละมากูมือนึงเด้อกูมือนึงเด้อบ่ให้บัดเครียดบ้าน จังซี่ก็มี
นครผักขะ อยู่บนฐาน
ได้หลาย
นครผักขะเลขกำกับสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ
อวยพร ให้ทุกบัง ไปได้หรือบ่ได้ขึ้นอยู่กับ คุณท่าน แล้ว ขอจะเงิน นครพัฒนาจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เอาลงมา โอ้ยจังแมนปล่อยบังไฟถึง ทิศทางดีมากๆงามเหลือเกิน
พี่นี่
พี่ลี่เลย โอ้ยบินสูงครับ
รอคำตอบสุดท้าย พี่ลี่เขาอยู่ฝ่า มันคาอยู่บนฝ่า
คุ้มจริงๆ
กับทั้งดอกลานะครับนางจอยมาลา สี่หมื่นหนึ่งพันบาท
ตึง
สามร้อย แปดสิบเจ็ด
สามร้อยแปดสิบเจ็ด
สามร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนมันเป็นราคาว่ามันคือดังแห้งเลย
นครผักขะ นครฝ่าหวนอยู่บนฐาน
ครับพี่พ่อคนรูปรอที่เปิดเงินนครพักขะเงินขาดจะลอยหนึ่งเด้อพอเด้อพออ่าพอได้เอาให้เพื่อนละละแล้วแล้วไปแล้ว ขอปล่อย
นครฝ่าหวนเลขกำกับสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยแปดสิบ
โชคดีและโชคหมาน ขอทีมงาน นครฟ้าหวนพระเอกในสนามจากเมืองคอจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ที่นี่เลย
เห็นซ้ำกัน
เข้า
นี่คือ
ที่นี่เขา
ไฟที่สิบหกนะครับ
ที่ป่า เห็นทำกันรอคำตอบสุดท้าย
ไฟที่สิบหก สิบห้า
ได้แล้วห้าวิ
ยังทำเวลา ตามลงมา ท่านครับ
นครฟ้าหวน
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
บ่ขามนะครับ
โอ้
นครฟ้าหวน
ยพ่อจ๋าแม่จ๋า
สามร้อยแปดสิบ
รุ่นละทึก
ทำแมดอยู่บนฐานทำแมดอยู่บนฐาน
กับโดยเพชรบันเดือดนะครับคุยกันเสวนากัน กับยี่สิบนี่หลาย ขอจำนวน
ทำแอด
ทำแอ
เลขกำกับสามร้อยยี่สิบ
จงโชคดี
ถึงสามร้อยสี่สิบ
สาม สองหนึ่งไป วาย เห็นซ้ำกัน
เอากี่ป่าเห็นซ้ำกัน รอคำตอบสุดท้าย
กับพี่น้องแฟนบันแท้
ถ้ำแอดอยู่บนฟ้า ถ้ำแอด
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบถ้ำแอด ในฝันสร้างจันทร์อยู่บนฐาน
อ่ะกลับมา คุยมาสีมาหน้ากับบังไฟ บังต่อไปนะครับบังต่อไป ใกล้ได้หลายๆขอทีมงาน
ในฝันสร้างจันทร์เลขกำกับสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ
ใน ฝันจางจัน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยทั้งจากลำทั้งจากไปเนาะ อ่ะ
เป็นยังไงแบบนี้
เขาขี้ป่า
มันเสด็จไปจังไง
ไฟบ่นั่งฐาน
อันไหนก็ อันไหนก็เป็นไปได้
รอเบิ่ง ลำตอบสุดท้าย
ราคาเป็นไปแล้วนะครับ เสด็จเสด็จท่าน
ครับพื้นเท่าๆแล้วก็จะเป็นดำเป็นสั้นๆนะครับสองสามสั้นสั้นๆนะครับ
อยู่บนดังผาคือ ในฝันสร้างจันทร์
ยางนำหาบั้งไฟกับยางเดือความระมัดระวังนะครับแถวนี้เพราะว่าระเบิดมันหลายนะครับ
อัน ขี่ถือแดดนั่นมันจะเป็นรูปดำๆมันคือเห็ดเผิงตัว
ใกล้แล้วครับอีท ตึง สองร้อยหกสิบคะแนน
สองร้อยหกสิบคะแนน
ครับ มันจะเป็น
ในฝันทางจันทร์
ดำๆมันจะคือเห็ดเผิงเขา